เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับชายหนุ่มคนหนึ่ง เรื่องราวสุดประหลาด เมื่อเขาได้พบกับแมวอ้วนกลมตัวสีฟ้าตัวหนึ่งยืนอยู่หน้าประตูห้องของเขา แต่ในตอนนั้นไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรอยู่ถึงเก็บแมวตัวนั้นเข้ามาในห้อง และตอนนี้มันอยู่ในห้องของเขาแล้ว ค่ำคืนที่เงียบสงบเหมือนว่ามันจะผ่านไปด้วยดี และชายหนุ่มคนนี้ก็เริ่มกังวลกับแมวแล้ว แต่ว่าขนาดเขานอนก็มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น และแล้วเจ้าแมวตัวนั้นก็เริ่มขยับ ชายหนุ่มเริ่มตกใจมาก ขณะดูกล้องวงจรปิดอยู่ มันไปไหนกันนะ มันเริ่มหยิบประตูรูปร่างประหลาดออกมาจากกระเป๋าหน้าท้อง ในตอนนี้ชายหนุ่มเริ่มกลัวมาก ราวกับว่าทุกฝีก้าวที่เขาเดิน ทุกการกระทำที่เขาทำ มันจ้องมองเขาอยู่ตลอดเวลา เจ้าแมวตัวนี้มาจากไหนกันนะ หรือว่าใครเป็นคนเอาแมวตัวนี้มาวางหน้าห้องของเขา ตกลงแล้วมันคืออะไรกันแน่ เรื่องราวเริ่มต้นที่ชุมชนเขตเนริมะ เมืองโตเกียว เด็กหนุ่มนามว่าโนบิตะสะดุ้งขึ้นจากการหลับไหลเพราะเสียงกิ่งที่หน้าประตู และเด็กหนุ่มก็เดินไปเปิดประตู ปรากฏว่ามีแมวอ้วนกลมตัวสีฟ้าอยู่หน้าประตูของเขา เจ้าแมวตัวนี้ชื่อว่าโดราเอมอน เด็กหนุ่มรู้สึกประหลาดใจกับแมวตัวนี้มาก เพราะรูปร่างและหน้าตาที่พิลึกทำให้เด็กหนุ่มเริ่มสงสัยว่าเจ้าแมวตัวนี้มาอยู่หน้าห้องเขาได้ยังไง แต่เด็กหนุ่มไม่รู้เลยว่าเจ้าแมวตัวนี้กำลังจ้องมองเขาอยู่อย่างเงียบๆ ในขณะที่เด็กหนุ่มกำลังปิดไฟและเริ่มที่จะเข้านอน ในขณะเดียวกันมีเสียงประหลาดเกิดขึ้น และเด็กหนุ่มก็เริ่มสงสัยว่าเสียงนั้นคือเสียงอะไรกันแน่ ทางเดียวที่จะรู้คือการค้นหาเสียงนั้น แต่เด็กหนุ่มไม่เจออะไรเลยนอกจากเจ้าแมวตัวสีฟ้าที่อยู่บนชั้นวางของของเขา ในขณะที่กำลังคุมโปงนอนอยู่ ในเวลานั้นเองก็มีบางอย่างเกิดขึ้น ใช่แล้ว เจ้าแมวตัวสีฟ้าก็เริ่มขยับเขยื้อนและมองมาที่เด็กหนุ่มด้วยสายตาอาฆาต และอยู่ๆเด็กหนุ่มก็ได้ตื่นขึ้น ด้วยความสงสัยและความกลัวที่อยากจะรู้ความจริงว่าเจ้าแมวตัวนี้กำลังมองเขาอยู่หรือเปล่า ทันใดนั้นเด็กหนุ่มก็ได้เดินไปหาเจ้าแมวตัวนี้ เจ้าแมวอ้วนกลมตัวสีฟ้า หน้าตาประหลาด ไม่มีหู เด็กหนุ่มเจ้ามองเจ้าแมวประหลาดนี้อยู่สักพัก แต่คำตอบที่ได้ก็คือ เจ้าแมวตัวนี้อยู่นิ่ง ไม่ขยับเขยื้อน และนั่นเป็นข้อพิสูจน์ว่าตัวเขานั้นคิดไปเอง พอเรื่องราวที่พิสูจน์ไม่ได้คำตอบ เด็กหนุ่มก็เริ่มเข้านอนอีกครั้ง และคิดซะว่านี่เป็นเรื่องประหลาดอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิต พอถึงตอนเช้าเด็กหนุ่มก็ตื่นขึ้นมาด้วยความงัวเงีย ลุกขึ้นมา และจ้องมองไปที่เจ้าแมวตัวสีฟ้าอีกครั้ง ปรากฏว่ามันยังอยู่ที่เดิมไม่ไปไหน เขาคงคิดไปเองจริงๆ และทันใดนั้นเด็กหนุ่มก็ได้นั่งลงบนเก้าอี้ของเขา เริ่มเปิดจอคอมเพื่อมาดูอะไรบางอย่าง ใช่แล้ว นั่นคือคลิปวิดีโอที่เขาบันทึกไว้เมื่อคืน คลิปวิดีโอในกล้องวงจรปิด เผยให้เห็นว่าเจ้าแมวตัวนี้มีชีวิตอยู่จริง เด็กหนุ่มเริ่มตกใจ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้เป็นไปได้ยังไง เจ้าแมวตัวนี้เป็นอะไรกันแน่ ในขณะนั้นที่เขามองไปที่เจ้าแมว และตอนนี้มันคงยังนิ่งอยู่ ในค่ำคืนต่อมา เด็กหนุ่มเริ่มไม่ไว้วางใจกับเจ้าแมวตัวนี้ เขาเอาเจ้าแมวตัวนี้ไปเก็บไว้ในตู้เก็บของ และปิดมันอย่างดี ด้วยความที่ตอนนี้เขาเริ่มกลัวแล้ว จึงเริ่มตั้งกล้องวงจรปิด เริ่มบันทึกวิดีโออีกครั้ง และคอยจับตาดูว่าเจ้าแมวตัวนี้จะออกมาจากตู้ไหม เมื่อเวลาผ่านไป ความง่วงเริ่มเข้าครอบงำ เด็กหนุ่มก็เผลอหลับไปในตอนนั้น และแล้วในเวลาเดียวกันที่ขนาดเด็กหนุ่มกำลังหลับ เจ้าแมวตัวนั้นก็เริ่มไต่ลงมาจากตู้ ใช่แล้ว มันจะทำอะไรกันแน่ มันเริ่มไต่ลงมา แต่ว่าที่จริงแล้วเด็กหนุ่มนั้นไม่ได้นอน เขาแค่แกล้งหลับไปเฉยๆ และเขาได้เดินตามเจ้าแมวตัวนั้นไป แต่ทันใดนั้นเจ้าแมวก็หายไป และอยู่ๆ ประตูก็ได้เปิดออก และเผยให้เห็นรูปร่างของเจ้าแมวตัวนั้นที่ใหญ่ขึ้น และแล้วหนังก็ได้จบลง เราได้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง